ขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งในฉนวนกาซาท่าทีของ 3 ประเทศยุโรปก็กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่ออิสราเอลไม่น้อยนะครับ การรับรองรัฐปาเลสไตน์ของสเปน นอร์เวย์ และไอร์แลนด์จะส่งผลอย่างไร คุณธรณินทร์ เทพวงศ์รวบรวมความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในก้าวต่อไปหลังจากนี้
Luchar contra el grupo terrorista Hamás es legítimo y necesario después de lo acontecido el pasado 7 de octubre. Pero Netanyahu está generando tanto dolor y tanta destrucción y tanto rencor en Gaza y en el resto de Palestina que la solución de los dos estados está en peligro, en serio peligro de ser viable.
In the lead up to today's announcement, I've spoken with a number of other leaders and counterparts, and I'm confident that further countries will join us in taking this important step in the coming weeks. This is an historic and important day for Ireland and for Palestine.
En palestinsk stat er forpliktet i tråd med folkeretten til å leve i fred innenfor sikre internasjonale anerkjente grenser og etterleve alle relevante FN-resolusjoner.
คำแถลงของผู้นำสเปน นอร์เวย์ และไอร์แลนด์ในวันเดียวกัน ย้ำถึงความชัดเจนในการเดินหน้ารับรองรัฐปาเลสไตน์ ท่าทีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังการพิจารณาของแต่ละประเทศมาแล้วหลายสัปดาห์ ซึ่งมีการทำงานร่วมกันมาตลอด 28 พฤษภาคมนี้ คือกำหนดที่ทั้ง 3 ประเทศจะประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ
The criteria of international law fulfilled.
ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาติในยุโรป ออกมาแสดงท่าทีเช่นนี้
There is a territory, a people, and a government.
ย้อนกลับไปในเดือน ตุลาคมปี
Not to recognize Palestine because of the occupation,
2014 สวีเดนถือเป็นประเทศแรกในยุโรปตะวัน
about no fruits of aggression.
ตกที่เริ่มต้น หลังจากอิสราเอลบุกโจมตีพื้นที่จีชัยยะในฉนวนกาซา โดยอ้างว่ากลุ่มฮามาสใช้พื้นที่เป็นป้อมปราการของผู้ก่อการร้าย ภาพดังกล่าวสะท้อนถึงปัจจุบันที่จุดยืนการรับรองรัฐปาเลสไตน์มาจากปฏิบัติการของอิสราเอล ซึ่งนำกองกำลังโจมตีในฉนวนกาซาเช่นกัน โดยยกประเด็นของผู้เสียชีวิต รวมถึงผู้คนนับล้านที่กำลังเผชิญกับความอดอยาก เป็นแรงกระตุ้นให้หลายประเทศในยุโรปพิจารณาเปลี่ยนแปลงจุดยืน เพื่อกดดันให้อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหยุดยิงในฉนวนกาซา สมาชิกของสหประชาชาติกว่า 140 ประเทศ ให้การรับรองสถานะปาเลสไตน์มาตั้งแต่ปี 1988 ส่วนใหญ่อยู่ในตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชีย รวมถึงไทย ในประเทศเหล่านี้ไม่มีสหรัฐ แคนาดา สหราชอาณาจักร ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และแถบยุโรปตะวันตก
פרס לטרור לא יביא שלום, והוא גם לא יעצור אותנו מלנצח את החמאס. מספר מדינות באירופה להכיר במדינה פלסטינית
ผู้นำอิสราเอลออกมา ตอบโต้ทันที เบนจามิน เนทันยาฮูกล่าวหาว่าการยอมรับปาเลสไตน์เป็นการให้รางวัลกับผู้ก่อการ
פרס לטרור. 80% מהפלסטינים ביהודה ושומרון תומכים בטבח הנורא של
ร้าย ทูตอิสราเอลซึ่งประจำในนอร์เวย์และไอร์แลนด์ถูกเรียกกลับประเทศทันทีเพื่อหารือเป็นการด่วน ส่วนทูตในสเปนมีรายงานว่ากำลังดำเนินการ ขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลกล่าวว่าทูตจาก 3 ประเทศดังกล่าวในอิสราเอลควรชมวิดีโอเหตุโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมอีกครั้ง สถานะของปาเลสไตน์เป็นข้อถกเถียงมาโดยตลอด ท่ามกลางกระบวนการสันติภาพที่ยังไม่เห็นทางออกจากแรงผลักดันแนวทางสองรัฐ
أن جميع الفلسطينيين من أهل غزة
ขณะเดียวกันสถานการณ์ของปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์
تجمعوا في مدينة رفكا.
ซึ่งนำโดยมามูด อับบาส เต็มไปด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตและการอยู่ในอำนาจที่ยืดเยื้อ รวมถึงการขึ้นมามีบทบาทในกาซาของกลุ่มฮามาสตั้งแต่ปี 2007 สร้างความกังวลว่าจะเป็นอย่างไรหากได้รับการยอมรับ แต่ก็มีการประเมินว่าการรับรองจากตะวันตกที่มากขึ้นจะเสริมความเข้มแข็งให้ภาคประชาสังคมมีสิทธิขั้นพื้นฐานในการตัดสินอนาคตด้วยตนเอง แรงกระเพื่อมกำลังส่งถึงอีกหลายประเทศในยุโรปให้ลุกขึ้นมายอมรับความเป็นรัฐของปาเลสไตน์ เช่นสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย เบลเยียม มอลตา สโลวีเนีย ที่อยู่ระหว่างการพิจารณา ด้าน หนึ่งท่าทีดัง
הסיתו נגד חיילי צה"ל.
กล่าวกำลังเสริมระยะห่าง ให้อิสราเอลถูกโดดเดี่ยวทางการทูตมากขึ้น
הגיע הזמן לסלק את שופר של חמאס מהמדינה שלנו.
เช่นเดียวกับความสัมพันธ์ในคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของเนทันยาฮู ซึ่งกำลังพิสูจน์ว่ารัฐบาลชุดนี้ของอิสราเอลจะเหนียวแน่นได้อีกนานเท่าใด ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน